ค่ะ ต่อเลยนะคะ หน้าที่ 27 เป็นการคูณจำนวนคละกับจำนวนเต็ม อันนี้จำนวนคละ อันนี้จำนวนเต็มนะคะทำอย่างไรง่ายๆ นักเรียนน่าจะจำได้แหละ ถ้ามันเป็นจำนวนคละปุ๊บ เราจะต้องทำให้มันเป็นเศษเกินซะก่อนนะคะ6คูณ5 30 30บวก2ได้32ส่วน5คูณกับเศษ3ส่วน1วิธีทำเช่นเดิมเราต้องเอาตรงนี้มาเขียนนะคะ เศษ32ส่วน5คูณกับเศษ3ส่วน1ตัดกันได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เลย ไม่มีตัวไหนตัดกันได้เลย นักเรียนต้องเอาเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วน คูณได้96ส่วน5และต้องทำเป็นจำนวนคละทำครูจะทำนะ96ส่วน5 5อะไรได้9 5 1เป็น5ลบกันเหลือ4ชัก6ลงมา5อะไรได้46 5 5เอ้ยไม่ใช่5อะไรลูก5 9เนาะ5 9 45ลบกันเหลือเศษอะไรเศษ1เศษ1เราจะได้จำนวนเต็มเท่าไหร่ลูกจำนวนเต็ม19เศษอะไรจ๊ะเศษ1ส่วนอะไรจ๊ะส่วน5ตอบแล้วลูกตอบจอยเสร็จแล้ว1ข้อนะจำนวนเต็ม19เศษ1ส่วน5เสร็จไป1ข้อนะจ๊ะต่อไปข้อ2ก่อนจะไปวิธีทำต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินซะก่อน4ในที่นี้นะคะ4ตัวนี้เราก็เขียนใหม่เป็นเศษ4ส่วน1คูณกับ7 4 28 28บวก2เป็น30ส่วน30 30ส่วน7วิธีทำเลยลูกวิธีทำเศษ4ส่วน1คูณกับเศษ30ส่วน7ตัดได้ไหมเนี่ยไม่มีอะไรตัดได้แล้วก็เอามาคูณกันเนาะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้120ส่วน7ทำให้เป็นจำนวนคละตั้งหารลูก120ส่วน7 7อะไรได้12 7 1เป็น7ลบกันเหลือ5ชัก0ลงมา7อะไรได้50 7 7 49 ลบกันเหลือ 1 เพราะฉะนั้นคำตอบคือจำนวนเต็ม 17 เศษ 1 ส่วน 7 ตอบ เสร็จแล้ว อุ้ยง่ายดายอะไรปานนั้น เศษ 1 ส่วน 7 ต่อไปข้อ 3 เช่นเดิม ทำอะไรคะลูก ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน 11 1 เป็น 11 11 บวก 9 เป็น 20 ลูก ส่วน 11 คูณด้วยเศษ 10 ส่วน 1 วิธีทำ เศษ 20 ส่วน 11 คูณกับเศษ 10 ส่วน 1 ตัดได้ไหม No way station ตัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เศษคูณเศษจะได้เศษ 200 ส่วน 11 ทำเป็นจำนวนคละอีกแล้ว ตั้งปะ 200 ส่วน 11 11 อะไรได้ 20 11 1 เป็น 11 เหลือ 9 ชัก 0 ลงมา 11 อะไรได้ 90 11 8 เป็น 88 ลบกันเหลือ 2 ใช่ไหม ใช่ เพราะฉะนั้นเราจะได้จำนวนเต็ม 18 เศษ 2 ส่วน 11 ตอบแล้วจ้ะ จำนวนเต็ม 18 เศษ 2 ส่วน 11 อ่ะ ข้อ 4 ลูก ข้อ 4 ทำลูก 5 2 เป็น 10 10 บวก 4 เป็นเศษ 14 ส่วน 5 คูณกับเศษ 5 ส่วน 1 วิธีทำ เศษ 14 ส่วน 5 คูณเศษ 5 ส่วน 1 ตัดได้ไหม ตัดได้เนาะ ตัดเลยจ้ะ 5 1 เป็น 5 5 1 เป็น 5 เหลืออะไร เหลือเศษ 14 ส่วน 1 คูณกับเศษ 1 ส่วน 1 จะได้เศษ 14 ส่วน 1 หรือ 14 ตอบแล้วจ้ะ ง่ายมากเลย หนูทำสองข้อนะคะ หนูทำสองข้อนะคะ คือข้ออะไรลูก ข้อ 5 กับข้อ 6 นะ โอเคนะ ข้อ 5 กับข้อ 6 ทำแล้วเอามาส่งครูนะคะ เนาะ ส่งไลน์ส่วนตัวนะจ๊ะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ